ครับสวัสดีครับผมนะครับ ด้วยความตั้งใจนะครับ ปกติก็คืออ้อจะปลูกผักบุ้งใส่ดินใช่ไหมครับ ในขวดน้ำแต่ว่าอันเนี้ยด้วยที่ คนปลูกนะครับ ต้องการเพราะว่าวันเกิดพี่ช้างวันนี้7 วันพอดี เราก็เลย ได้เคยได้ยินว่าพี่ดาวบอกว่าพี่ช้างอ่ะไม่กินเรียกว่าไม่กินพืชที่ออกมาจากดินนะครับ วันนี้หยงก็เลยตั้งใจทำแบบนี้ครับ ลองดูครับ อันนี้ปลูกผักบุ้งซูมมาได้เลยครับ ไม่ต้องใช้ดินครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ทานได้ถึงรากเลยนะครับ7 วันครับ อันนี้ใช้น้ำตั้งใจให้พอดีวันที่21พอดีวันเกิดพี่ช้างครับ พี่ช้างบอกว่าผมไม่ทานผักบนดิน
ผมไม่ทานผักที่มาจากดิน
นี่ครับ
อันนี้ของจริงอ่ะไม่มาจากดิน
เรียบร้อย7 วัน
อร่อยอร่อย
ใช่
กินหรือยัง
อันน
กินแล้ว
ี้ออร์แกนิกแท้นะครับ 100%เพราะปลูกเองกับมือแล้วก็เราใช้น้ำนะครับปลูกงั้นอันนี้ก็ถือว่าเพื่อสุขภาพใส่ใจทั้งเวลาแล้วก็ใส่ใจทั้ง
แล้ว ได้ใส่ V-Planta ลงไปไหม
คุณค่า ด้วยครับ
เราใช้ฉีดใช่ไหมหรือว่าใส่ลงในน้ำด้วย
อ๋อใช้ แช่เมล็ดอย่างเดียว
อ๋อแค่มัน
ใช้วีเพนตาผสมตั้งแต่ตอนที่เพาะเมล็ดอย่างเดียวครับแค่นั้นเอง7 วันได้กินแล้วครับนี่ทันผลเลยนะครับ
อืมสุดยอด
ให้สำหรับคนที่เรารักนะครับ ใส่ใจทั้งเวลาใส่ใจทั้งสุขภาพครับนะครับขอบคุณครับ Happy Birthday ครับ
ขอบคุณ มากครับ
Happy Birthday ค่ะ
อืม
สมใจแล้วได้กินผักไม่มาจากดินไม่มาจากดิน
ไม่มาจากดิน